สวัสดีครับ ผม Peem Thamjai ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้านะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่มีชื่อว่าล็อคเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นวัฟเฟิลที่ทุกคนรู้จักกันครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาลองรุ่นควอดราตินี่ครับ เป็นรสบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตครับ เรามาดูครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างครับ ซึ่งส่วนผสมนี้ก็จะมีแป้งสาลี น้ำมันมะพร้าว กลูโคสไซรัป น้ำตาล ผงโยเกิร์ตจากนมขาดมันเนย และผงบลูเบอร์รี่นะครับ ต่อไปครับเราจะมาลองชิมนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ลักษณะลองลักษณะเป็นนี้ครับ มาลองชิมคำแรกครับ รสชาติอร่อยครับ ผมผมไม่รับรู้ถึงรสชาติของบลูเบอร์รี่กับโยเกิร์ตที่ผสมกันอร่อยมากครับ ถ้าถ้าใครถ้าใครเป็นสายผลไม้หรือชอบผลไม้ ผมแนะนำสินค้าที่นี่ครับ ล็อคเกอร์ ควอดราตินี่ รสบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าชนิดนี้สามารถซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีหรือโลตัส และร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อได้เลยนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกไปห้างสินค้าหรือร้านสะดวกซื้อก็สามารถซื้อร้านเลยครับ Shopee Lazada มีให้นะครับ